หมูทอดของทางร้านที่ไม่เหมือนใครนี่ มันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงฮะ
ก็ของเราจะจะบริการทอดให้สดๆร้อนๆนะครับ
ครับ
ก็เมื่อก่อนก็เคยทอดไว้อะครับเคยทอดแบบ เป็นกองไว้แล้วบางทีเราลูกค้าเขาอยากทานร้อนๆเนี่ยเขามาเห็น แล้วยิ่งบ้านผมมาอยู่อากาศหนาว มันจะเป็นไขไวมากครับ แล้วทีนี้
อ๋อ
พอเราทอดไว้มันก็จะเป็นไขสีขาวๆครับมันจะดูแบบไม่ค่อยน่ากิน
ครับ
ผมก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีปรับเปลี่ยนวิธีว่าถ้าลูกค้าได้กินร้อนๆมันจะขายดีกว่าไหมหรือว่าอ่าลูกค้าจะชอบกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หมูหมักหมูทอดเทวดาร้อนๆด้านนี้กันเลย
ชิมได้จนอิ่มเลยเหรอ
ชิมได้จนอิ่มเลยค่ะ ลูกค้าชิมแล้วไม่อร่อยต่อยปากคนทอดได้เลยนะคะ
<laughs> ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์สายใต้ใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตร้านนะครับที่เคยถ่ายไว้แล้วนะ เป็นร้านอั๋นหมูหมักเทวดานะครับ ก็ถ่ายไว้สองคลิปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตล่าสุดนะครับว่าทางร้านเขาขายยังไงนะครับแล้วก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไปดูวิธีการทำวิธีการขายทางร้านกันนะครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านอั๋นหมูหมักเทวดานะครับไม่อร่อยให้ต่อยปากนะ ขายขีดละยี่สิบสองบาทนะครับตอนนี้นะครับล่าสุดนะ ก็โลละสองร้อยยี่สิบ สามารถชิมฟรีนะครับชิมฟรีแล้วก็ทอดฟรีนะฮะ แล้วก็ที่ร้านนี้ก็จำหน่ายแฟรนไชส์ด้วยนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะฮะศูนย์ เก้า สามนะฮะหนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม หก ศูนย์นะครับ คุณอั๋นนะครับ ลูกค้าก็จะสั่งนะครับแล้วก็มา จับบัตรคิวนะครับที่ร้านนะฮะ ครับคุณผู้ชมเรามาดูการทอดกันนะครับ ก็ ทางร้านนะครับจะทอดสองกระทะนะฮะ ทอดครั้งที่หนึ่งก่อนนะครับแล้วไปทอดครั้งที่สองนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทางร้านก็ยังขายวันจันทร์อยู่ไหมฮะ
ขายครับผมขายทุกวันจันทร์ครับ
ขายทุกวันจันทร์เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
อ่าตั้งร้านช่วงนี้ก็อากาศร้อนหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณสักห้าโมงเอาชัวร์ๆเลยประมาณห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมง ครับ
ขายจนถึงห้าทุ่มครับ
ถึงห้าทุ่มเลยนะฮะครับ
ใช่ครับ
แฟรนไชส์ก็ยังขายเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะฮะ
ได้ครับผม
ราคาหมูนี่ขึ้นหรือเปล่าครับ
ราคาหมูขึ้นครับผม ขึ้นสองขีดละ
ขึ้น
สองบาท เพราะว่าตอนนั้นราคาหมูมันสูงขึ้น
อ๋อตอน
แต่ว่าเราก็ยังขายอยู่ที่ขีดละ ยี่สิบ บาทอยู่
ครับ
แล้วทีนี้เหมือนกับเราก็แบกภาระมานานพอสมควร ก็เลย
ครับ
มันไม่ไหวจริง ๆ ก็เลยขอ ขอลูกค้าขึ้น ขึ้นแค่ขีดละ
ขึ้น
สองบาทครับ
ขึ้นแค่สองบาทเองนะฮะ
ใช่ครับผม
ตอนแรกขีดละยี่สิบ
ใช่ครับ
ครับ ก็ไม่แพงนะฮะขึ้นแค่สองบาทเองปีนี้ก็เข้าปีที่อ่ากี่กี่ปีแล้วนะครับ
อ่า ถ้าที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้า ถ้าขายที่สายใต้ก็เข้า หก ปีครับผม
หกปี
ใช่ อยู่ตรงนี้ประจำครับ
ครับ
แต่ก็ถ้าเรื่องทำหมูก็ประมาณ สิบ สิบ กว่าปีได้
สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับที่ขายมานะครับ
ครับผม แต่ถ้าเริ่มเริ่ม
แต่ที่สายใต้เซ็นเตอร์หกปี
เริ่มปล่อยแฟรนไชส์ก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้า ปี
แปดเก้าปีแล้ว
ใช่ครับผม
โอ้
หมูหมักหมูทอดชิมฟรีทอดฟรีนะครับ
หมูทอดก็สามารถสั่งได้นะฮะ
ครับ
จะเอาแบบว่าไล่น้ำมันออกแค่ไหนนะครับจะแบบว่ากรอบไม่กรอบนะฮะ
ใช่ครับ สา ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับว่า
ครับเลือกได้เลย
จะเอานุ่ม จะเอากรอบ หรือเอาจะเอาประมาณไหนครับ
ครับเจ้านิ่มเจ้ากรอบ
ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งอาทิตย์นี่ขายแค่วันเดียวเหรอครับ
อ่า นอกนั้น นอกนั้นจะทำของส่งลูกค้าแฟรนไชส์ครับ
อ๋อวันอื่นก็
ส่วนใหญ่จะขายเฉพาะวันจันทร์วันเดียวครับผม
ครับวันอื่นก็ทำของส่งแฟรนไชส์
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ลูกค้าปลีก ลูกค้าที่สั่งเป็นราคาส่ง อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตามต่างจังหวัด อย่างเงี้ยครับ
โอ้ครับผม
ร้อยห้าสิบบาทค่ะย้อยขอยอดดีเดี๋ยว
คือถ้าเราลงเยอะมันกอง กองมันก็จะสวยอะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำให้ดึงดูดลูกค้าด้วย
ชิมได้นะคะชิมฟรีทอดฟรีนะคะ เท่าไหร่สั่งได้ค่ะ รอสักครู่ค่ะพี่
จุดขายหมูทอดของทางร้านนี่ที่ไม่ที่ไม่เหมือนใครนี่คือมัน มันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงฮะ
ก็ของเราจะ จะบริการทอดให้สด ๆ ร้อน ๆ นะครับ
ครับ
ก็เมื่อก่อนก็เคยทอดไว้อะครับ เคยทอดแบบเป็นกองไว้ แล้วบางทีเรา ลูกค้าเขาอยากทานร้อน ๆ เงี้ย เขามาเห็น แล้วยิ่งบ้านผมอะอยู่อากาศหนาว มันจะเป็นไขไวมากครับ แล้วทีนี้
อ๋อ
พอเราทอดไว้มันก็จะเป็นไขสีขาว ๆ ครับ มันจะดูแบบไม่ค่อยน่ากิน
ครับ
ผมก็เลยปรับเปลี่ยนวิธี ปรับเปลี่ยนวิธีว่า ถ้าลูกค้าได้กินร้อน ๆ มันจะขายดีกว่าไหม หรือว่า อ่า ลูกค้าจะชอบกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ผม พอผมลองทำแล้วก็รู้สึกว่าลูกค้าเขาชอบ พอเขาชอบแบบนี้ก็ ผมก็เลยใช้วิธีนี้มาตลอดเลย
ครับ ปกติบางร้านนี่จะทอดขึ้นมาโชว์เลยนะฮะ
ใช่ครับผม
แต่อันนี้ลูกค้าต้องมาสั่งนะครับ
ใช่ครับ
ต้องมาสั่ง
แล้วก็จะมีบัตรคิวให้ลูกค้า
ครับแล้วก็มีบัตรคิวให้ลูกค้า
ครับผม ก็สั่งตามออร์เดอร์ครับ หนึ่งขีดเราก็ขาย
ครับ
ครับผม
หนึ่งขีดก็ขายนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ ลูกค้าถ้าไม่ทอดเองก็สามก็สามารถ
ครับผม
อ่าเอาไปทอดที่บ้านได้
เอาไปทอดที่บ้านได้ครับ
อ๋อไปทอดที่บ้านได้สามารถซื้อสดๆไปก็ได้
ใช่ครับผม
นะครับ หมูนี่ก็คือแบบว่า อ่าขายให้แต่แฟรนไชส์แล้วว่าไม่ขายปลีกขายส่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อา ขายขายปลีกด้วยครับ
มีด้วยเหรอฮะ
ก็จะมี จะมี อา มีราคา มีราคาส่ง ราคาส่งต่างหาก
อ๋อมีมีราคาส่งด้วย
ราคาส่ง ใช่ครับผมแต่ว่าราคาส่งก็จะกำหนด
โอ้
กำหนด อ่า จำนวน
ครับ ขั้นขั้นต่ำเท่าไหร่นะ
ก็อย่าง ขั้นต่ำ ถ้าอย่างต่างจังหวัดขั้นต่ำ ยี่สิบ กิโล อย่างเงี้ยครับ
ขั้นต่ำยี่สิบกิโล
ยี่สิบ กิโล โลละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ส่งทั่วไทยหรือเปล่าฮะ
ก็ส่งทั่วครับ
ส่งทั่วไทยนะฮะครับ
ทั่วไทยเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ หมูมากหมูทอดไหมคะ
ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถ
การทอดฟรีชิมฟรีด้านนี้เลยจ้า
โทรมาได้นะครับ
ของพี่ทอดรวมหรือทอดแยกคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทอดกับข้าวเหนียว อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ขายหน้าโรงเรียน ขายหน้าโรงงาน อย่างเงี้ยครับ
โอ
เท่าไรสั่ง้ได้เลยจ้ะหมูมากหมูทอดเทวดาร้อนๆด้านนี้เลย
ขายส่งนี่ขายขายยังไงนะฮะ
อ่า ยี่สิบ กิโลขึ้นไป โลละ ร้อยแปดสิบ บาทครับผม
อ๋อยี่สิบกิโลขึ้นไป
ใช่ครับ
โลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะ
ใช่ครับผม
เท่าไหร่แล้ว
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยดูคลิปทางร้านนี้นะครับ
ไปไปจ่ายค่าที่เดี๋ยวแถวนี้
ก็ ทอดสองครั้งเพราะว่า คือการไล่เครื่องปรุงนะครับ หนึ่งครั้งก่อนนะฮะแล้วก็ไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้หมูมาที่สวยงามนะฮะน่ารับประทานนะครับ
ค่ะแฟรนไชส์นะคะ ตอนนี้แฟรนไชส์นะคะ ของอั๋นหมูหมักทอดเทวดานะคะ ตอนนี้มี สอง ชุดด้วยกันชุดเล็กกับชุดใหญ่ ชุดเล็กของเราอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าได้อุปกรณ์บางส่วนได้หมูฟรี สามสิบ โล และรับราคารับหมูได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนชุดที่สองนะคะอ่าก็จะมี สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าสามารถรับหมูได้ในราคาโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน ได้หมูฟรี สามสิบ โลเหมือนกันนะคะ ลูกค้า แล้วลูกค้าสามารถขายได้เลย ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น ราคา สามหมื่นเก้าพัน นี่เราเตรียมให้ลูกค้าเลย ลูกค้าสามารถยืนขายเก็บเงินได้เลยค่ะ ลูกค้า ไม่ต้องเหนื่อยตั้งร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งให้และสอนการขายจนกว่าลูกค้าจะเป็นนะคะ เราหาตลาดให้ด้วยค่ะ ลูกค้าสนใจถ้ายังไงติดต่อเข้ามาได้จ้า
เอ่อเบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สอง แปด ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ปูค่ะกับอั๋นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
หมูมากหมูทอดเทวดาร้อนๆด้านนี้กันเลย
ชิมได้จนอิ่มเลยเหรอ
ชิมได้จนอิ่มเลยค่ะ ลูกค้าชิมแล้วไม่อร่อยต่อยปากคนทอดได้เลยนะคะ
<laughs> โอ้โห
หรือว่าจะต่อยก่อนชิมก็ได้จ้า
คนคนทอดมองมองหน้านะครับเมื่อกี้
หมูทอดเทวดาร้อนๆด้านนี้เลย เข้ามาหยิบชิมรสชาติกันดูก่อนได้จ้ะพี่ ชิมแล้วไม่อร่อยต่อยปากคนทอดด้านนี้เลยจ้า
<laughs>
รายการทอดฟรีชิมฟรีไม่อั้นกันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ระหว่างยืนรอชิมได้จนอิ่มเลยจ้า สองขีดแบบไม่ทอดนะคะ
โอ้
ขอถุงสองใบค่ะ
ทางร้านบอกชิมได้จนอิ่มเลยนะฮะ
ชิมได้จนอิ่มค่ะ
<laughs>
ชิมได้ไม่อั้นชิมได้จนอิ่มชิมได้เรื่อยๆเลยหมูหมักติดมันเทวดาด้านนี้เลย
เออ ลูกค้าก็
สองขีดไม่ทอดนะคะ
อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านเหรอฮะ
ใช่ค่ะ คือแบบไม่ทอด
โอ้ ครับ เอาไปทอดเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ทานไม่หมดใส่รองฟิตนะคะ ไม่ต้องเข้าห้องฟิตนะคะ หมูอยู่ได้เจ็ดถึงสิบวันนะคะ
โอ้
ลูกค้า
เจ็ดวันเจ็ดวันถึงสิบวันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ เอาไปแช่ช่อง ไม่
ลองลองฟิตก็พอไม่ต้องเข้าห้องฟิตค่ะ
ลองฟิตลองฟิต อ่าไม่ต้องเข้าห้องฟิตนะฮะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ลูกค้า ระหว่างยืนรอชิมได้ไม่อั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ
นี่คุณผู้ชม เหนียวสิบบาท น้ำน้ำน้ำพริกเหรอครับ
ได้แล้วเนี่ยพริกสิบบาท
อ๋อน้ำพริกก็สิบบาทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นี่ ใครมาซื้อหมูทอดก็ซื้อน้ำพริกไปด้วยนะครับ มาครับคุณผู้ชมเรามาชิมหมูทอดกันนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อืม ก็ รสชาติหมูนะฮะก็จะออก อ่าเค็มๆนะเค็มนิดๆนะครับ พอถ้าทานกับข้าวเหนียวก็โอเคนะครับ อันนี้แบบว่าเขาทอดมาแบบกรอบๆนะครับ จะมีมันนะฮะมันแทรกนะครับ คือหมูจะไม่แข็งเกินไปนะฮะถือว่าอร่อย ใครที่ชอบทานแบบว่า มันทอดหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเอ่อกากหมูนะครับ แต่มันไม่ได้ออกมากากหมูนะมันมีเนื้อนะครับ พริกปลาร้าสิบบาท อืม พริกปลาร้าอร่อยเลยเนาะ เพลินเลยครับหยุดไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นมันนะครับ มันแทรกนะครับ มันแทรกเนื้อนะฮะ อืม อร่อยเลยครับ ก็ใครที่มาสายใต้เซ็นเตอร์นะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ